รีสอร์ทหลอน ปกติผมเป็นคนทำงานโรงแรมครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ 4 ปีที่แล้ว ตอนนั้นเนี่ยผมได้ย้ายออกจากกรุงเทพมหานคร แล้วไปทำงานที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งทางภาคใต้ ซึ่งเป็นรีสอร์ทที่สวยมากๆครับ แต่ขออนุญาตไม่บอกจังหวัดนะครับ ตำแหน่งที่ผมทำเป็นตำแหน่งที่ต้องใกล้ชิดกับแขก ดูแลแขกโดยตรง บางที่เรียก butler บางที่เรียก villa host หรือ resort host แล้วแต่จะเรียกครับ ปกติแขกที่มาพักที่นี่เนี่ยจะได้ villa host ทุกหลัง แขกที่เข้ามาพักแต่ละวันเนี่ยจะถูกกำหนด host ขึ้นมาแล้ว ว่าใครจะเป็นคนดูแล ซึ่งวิลล่าก็คือบ้านพักแบบส่วนตัวที่แยกออกมาจากโซนอื่นๆครับ วันนั้นเนี่ยแขกที่ผมดูแลเนี่ยเป็นแขกที่มาฮันนีมูนกัน เขาจะได้ไวน์ฟรีครับ และผมต้องเตรียมไว้ให้แขกก่อนที่แขกจะมาถึง รีสอร์ทเป็นแนวออกป่าๆต้นไม้เยอะครับ ตัวรีสอร์ทอยู่ใกล้ป่ายางด้วยครับ ผมรู้แล้วว่าแขกเนี่ยจะมาเช็คอินหลังจากที่เราเลิกงาน ซึ่งปกติผมจะเลิก4 ทุ่ม ผมเลยตั้งใจจะเอาไวน์เนี่ยมาเตรียมไว้ในตัววิลล่าให้เรียบร้อยก่อนจะเลิกงาน ตอนนั้นเนี่ยราวประมาณสัก3 ทุ่มครับ ผมก็ตั้งใจที่จะเอาไวน์เนี่ยไปเตรียมไว้ให้แขก ก็ไม่ได้คิดหรือว่ากลัวอะไร โซนวิลล่าของแขกที่จะมาพักเนี่ยมีแบ่งเป็น2โซนครับ โซนติดกับป่า กับโซนที่อยู่ช่วงกลางของรีสอร์ท สองโซนนี้นะครับถูกกั้นด้วยพงหญ้าเตี้ยๆครับ และข้ามไปอีกฝั่งด้วยสะพานแขวนครับ ผมตัดสินใจไม่ขับรถ buggy ไปอีกโซนที่ติดกับป่า ตรงวิลล่าฝั่งนู้นครับ เพราะทางมันมืดและเล็ก อีกอย่างเนี่ยตอนนั้นเนี่ยผมขับยังไม่คล่องด้วยครับ ไม่เคยขับรถยนต์มาก่อนด้วย เลยขับไปจอดตรงสะพานแขวนแล้วเดินข้ามไป ตอนนั้นเนี่ยมือข้างหนึ่งผมกดมือถือเล่นครับ ส่วนแขนอีกข้างหนึ่งเนี่ยโอบถังไวน์ไว้ ผมเลยต้องเดินช้าๆ เพราะกลัวถังไวน์จะตก แต่พอเดินขึ้นไปบนสะพานเนี่ยจู่ๆก็มีความรู้สึกว่าสะพานเนี่ยมันแกว่งแรงมากๆครับ ทั้งๆที่ผมก็เดินช้า ความรู้สึกตอนนั้นเนี่ยไม่มีคำว่าผีหรือกลัวอะไรครับ ผมเลยหันหลังกลับไปมองกำลังจะแซวว่าทำไมเดินแรงจัง เพราะผมนึกว่ามีพนักงานคนอื่นเนี่ยเดินตามมาครับ แต่พอหันหลังกลับไปเนี่ยผมถึงกับต้องช็อกครับ เพราะผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนจับหัวสะพานอยู่ เธอคนนั้นจ้องหน้าผม ผมก็รีบหันหน้ากลับมา ตอนนั้นตกใจมากครับ คิดอยู่ว่าใช่แขกหรือเปล่า แต่ก็ไม่กล้าหันหลังกลับไปมองครับ เลยรีบซอยเท้าตรงไปที่วิลล่าที่อยู่ตรงหัวมุมอย่างไวครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สะพานเนี่ยอยู่ต่ำกว่าระดับทางเดิน เวลาเดินขึ้นต้องใช้บันได 5-6 ขั้น จังหวะที่ผมเดินขึ้นบันไดไปเนี่ยระดับสายตาก็จะมองเห็นช่องว่างใต้บันไดครับ วินาทีนั้นเองเนี่ยผมเห็นเป็นเงาดำๆเหมือนร่างนั้นเนี่ยกำลังนั่งกอดเข่าอยู่ ความรู้สึกตอนนี้เนี่ยคือใจตกไปอยู่ที่ตะตุ่มแล้วครับ ผมเลยรีบเดินไปที่วิลล่า พอเข้าไปในวิลล่าเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามืดครับ และก็เงียบหนักกว่าเดิมอีก ด้วยความกลัวผมไม่กล้าเดินกลับ ผมเลยโทรหาเพื่อนที่อยู่หน้าฟรอนต์ให้มารับ พอเพื่อนมาถึงเนี่ยนางใช้วิธีกดกริ่ง แต่ไม่ได้เรียกชื่อผม กดแล้วไปยืนข้างๆประตู ซึ่งถ้าเรามองจากตาแมวเนี่ยจะมองไม่เห็นครับ ตอนนั้นเนี่ยน้ำตาผมเอ่อแล้ว นึกว่าโดนผีหลอกจริงๆ ได้แต่อุทานมาว่า อีเชี่ย สรุปนางก็เรียกชื่อ แล้วบอกว่านี่ฉันเองเธอ ผมก็ใจชื้นขึ้นที่เพื่อนมารับ ผมเลยส่งข้อความเข้ากลุ่มของแผนกบอกว่าผมเนี่ยขอไม่มาวิลล่านี้อีกแล้วนะ มันน่ากลัวมาก แต่ผมก็ไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มเติม หลายๆคนก็บอกว่าพี่ก็เคยเจอแบบนู้นแบบนี้ ตรงนั้นมีผีนะ แต่อารมณ์ตอนนั้นเนี่ยเขาอาจจะแกล้งก็ได้ครับ เพราะเห็นว่าผมเนี่ยกำลังตกใจกลัวอยู่ พออีกหลายๆวันถัดมาปกติแล้วที่นี่เนี่ยเราจะเอาห้องสปาให้แขกอาบน้ำก่อนที่แขกจะเช็คเอาท์ ปกติแล้วพนักงานสปาเนี่ยจะกลับ3 ทุ่ม แล้วแขกของผมเนี่ยจะกลับตอน3 ทุ่มกว่า ฝั่งสปาเลยบอกว่างั้นหลังจากแขกออกไปแล้วเนี่ยให้ผมมาเช็คดูของดูความเรียบร้อย และมาปิดไฟด้วย ผมก็รับปากเพราะมันเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้ว พอแขกอาบน้ำเสร็จเกือบประมาณ4 ทุ่มรปภ.ก็เดินมาเช็คครับเพราะไฟยังเปิดอยู่ซึ่งปกติ3 ทุ่มต้องปิดแล้วผมก็บอกรปภ.ว่าแขกมาใช้งานนอกเวลาพอผมกลับบ้านตอน4 ทุ่มเนี่ยผมเลยแวะคุยกับรปภ.ตรงทางออกรีสอร์ทถามเขาว่าปกติพี่เดินตรวจทุกที่เลยหรือเปล่าแล้วดึกๆดื่นๆไม่กลัวผีเหรอเขาก็ตอบผมว่ากลัวสิน้องแต่มันต้องทำยิ่งตรงหัวโค้งวิลล่านั่นน่ะแถวนั้นเคยมีผู้หญิงมากรีดยางและโดนฆ่าข่มขืนเคยมีคนเจออยู่บ่อยๆได้ยินแบบนั้นเนี่ยผมก็อึ้งไปสักพักครับและเมื่อกลับมาถึงห้องเนี่ยผมก็เอาคำบอกเล่าของรปภ.กลับมาคิดตรงนั้นมันที่เราเจอเงาวันนั้นนี่แล้ววันถัดมาก่อนเข้างานคือปกติผมจะไปกินข้าวที่โรงอาหารของโรงแรมแต่วันนั้นผมรู้ว่าเมนูที่เขาทำเป็นเมนูที่ผมไม่ชอบผมเลยไปกินที่ร้านตามสั่งข้างนอกแถวแถวรีสอร์ทผมเลยแอบถามป้าร้านข้าวว่าแถวนี้เคยมีข่าวฆ่าข่มขืนหรืออะไรแบบนี้ไหมครับอ๋อมีแต่มาหลายปีแล้วล่ะ น่าสงสารเขานะเขาเป็นเด็กขยันหน้าตาดี เขาโดนทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วฆ่าตอนไปกรีดยาง คนร้ายเอาศพยัดใส่กระสอบ ตอนคนมาเจอสภาพศพตอนนั้นเนี่ยคือเหมือนศพนอนกอดเข่าคุดคู้อยู่ในกระสอบ ได้ยินแบบนั้นเนี่ยผมแทบช็อกครับ สรุปแล้วก็คือ ผมคิดว่าคืนนั้นเนี่ยผมโดนจริงๆแล้วล่ะ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไม่กล้าที่จะขับบักกี้หรือเดินคนเดียวตอนกลางคืนที่รีสอร์ทแห่งนั้นอีกเลยครับ และสำหรับใครที่มีเรื่องราวสยองขวัญประสบการณ์ขนหัวลุกแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราได้ถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่นำมาลงให้ได้ชมได้ฟังกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ